สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> โอ้พากันแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย สบายดี FC ทุกท่านเด้อพอๆกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ่าวต่ายเนาะยังบ่ได้เมื่อตอนนี้น้องบิวกำลังตำข้าวเบื่อแม่นบ่ลอย ตำข้าวเบื่อสิแกงหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้เอามาแต่ไสนี่นะ
หน่อไม้พี่น้องเอามาแต่บ้านบาก
เออหน่อไม้ไร่บ่
แม่นแล้ว
ใส่ยานางเขียวๆพี่น้อง ซอยกันแกง <laughs> มื้อนี้เอื้ออุ้ยเพิ่นบ่ได้ไปตึกสะดุ้งเนาะ
บ่ได้ไปเลย
<laughs> โดย ก็เลยซอยกันแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ของใส่ก็มีเห็ดนำเมาะแล้วก็ มักนี่เนาะมักบวบ
มีหมักบวบ
บวบน้อยพี่น้อง
พอแล้ว
กำลังตำข้าวเบื่อกัน <laughs> ใส่เห็ดลงไป น่ากินบ่พี่น้องซูมเข้ามาใกล้ๆเนาะคือซอยกันแกงหลายคนแท้เออผักกะแยงเขาเอามาน่ะบักหลายๆหนึ่ง
นี่เราก็เอามา งามกับแบบ
เออไปเอามาใส่หลายๆแห่งแซ่บแหละ โอ้ยนี่นะนี่ แม่น
ขอไปกันที่ชื่อยังเรือเขาบอกที่ชื่อเฮ็ดเค็มโอ้เฮ็ดดำ
<laughs> เฮ็ดขาวเฮ็ดหยังก็คือสิบ่มีแล้วเนาะเอ้ย
บ่มี
ผักกะแยงไปลกเอาแป๊บเดียวหนึ่งได้มื้อเช้าน่ะผักกะแยงบ่ได้อึด
ลูกพี่บ่ได้มีผักขะแยงเลย
มีแต่งามๆพันกีบ5 บาทพี่น้อง น้อยๆเดียวโอ้ย พุ่น ไปยมเอาแป๊บเดียวมื้อเช้านี่
พี่นะบ่มี
มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆ น้ำท่วมอิหยังก็ตายจนเบิดเนาะ
ตายหมดพี่สังก็ดี
ลูกชายลูกสาวเพิ่นซอยแม่ <laughs> กาดมันก็เอาเลยๆ หอมแต่ได้ผักขะแยงนาเนาะ
เฮ้ยต้องมีหมกข้าวนะเฮ้ย
ปลาแห้ง
หนึ่งอื้อแล้ว
ว้าพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมพาข้าวกินข้าวเพลกันพี่น้องเอ้ย กำลังจะกินข้าวเพลกันตอนนี้ โอ้สร้างก็ยังบ่ได้ลงมา สบายดีป้าลุงนะแม่ <laughs> โอ้ยขี้ดื้อหักอายเนาะ ขี้ดื้อก็ยังอายกล้องเด้นี่
ไปดีพี่น้อง เตรียมสิกินข้าวพี่น้องเลย เน่เน่ไปเน่มาสิลายตาเลย จะได้พอเชิงก็จะสิให้กินข้าวซะก่อน
แม่น
ลายตาด้วยเนาะจะกินข้าว
<laughs> ผลพอน้องบิวอยู่เทิงว่ะ
เงยตัวนี้ เรื่องอีกแหละ
ตัวนี้
เออ
แปะ นี่ มันแปะนี่
อืม <laughs>
เอาแปะได้ แปะให้ได้เขา เพราะนั้นตัวหักใส่นะครับเพราะว่าใส่เอาตัวสำคัญก็มาใส่
อืม
เอาตัวแปะไปอยู่กลางมาเลยมันแม่นว่าอยู่ตีนหรือว่าอยู่หัวสุดแล้วก็จบมันจะบ่สอหมู่กันอยู่ตีนก็ตีโลดแปะครับ มันจะหักแต่
สิกินข้าวพี่น้องเอ้ย
มาเด้อกินข้าวเด้อสบาย
เมนูเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง กินข้าวน้ำงะกินข้าวเที่ยงน้ำเด้อกินข้าวเที่ยงข้าวเช้าเด้อ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องแกงหน่อไม้ไล่แซ่บๆพี่น้อง
อืม อืมแกงหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย
ที่เขากับแก้น้ำมัน
คุณน่ะ
นี
ไหลแล้วก็
่
เอ้ยอุ้ยเป็นผู้เห็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
ป้า
จะว่าเห็ดน้ำลาย
เธอกินก็พูดแล้วว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
เขียวกับบ่มา
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม กินนำกันพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
กินข้าวยามทั้งเที่ยงหากเฮาสิบ่ได้กินน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง ให้แต่เพิ่นกินเนาะ
นั่งดินั่งดิสบายดีเลยเป็นสบายดีเลยไหมสบายดีป้าไหมลูกสบายดีไหม
<laughs> หนุ่มน้อมเป็นบ่หนุ่มน้อม
สบายดี
<laughs>
อ๋อ
โอ้ย จะเป็นคัก <laughs> กินกินไปตาแซ่บเนาะ แกงหน่อไม้ไร่
แซ่บแซ่บ
แกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มาเฮ้ยมา
มาเด้อมาเด้อบัดทุกคน
มาเด้อมาเด้อมาสุคน
แก้หน่อไม้ลายเด้อมาเด้อ
มาเด้อ สบายดีพี่น้องแกงกับไม้ไหลขอนทอนเด้อมา
มาเข้ามาเข้ามา
พวก
มานั่งข้างน้องลิงก็ได้ หรือว่ามันบ่เบิดกันกับย่อไปทางนั้นผ้าหนึ่งก็ได้เอ้ยอุ้ย
เออมา
เนาะ
เอามาพี่นะพันอย่างนี้มันบ่ไป
เออเอาไปพุ่นก็ได้ย่อไปพุ่นก็ได้
จักหน่อยมันสิหักฮึบ
<laughs>
เด้อช่วยกันนะเด้อ
แมนแมนแมน
ช่วยกันมาช่วยกันมา
เออเข้าไป
เด้อข่าวเนี่ยเอาไปหำ
แบ่งกันอีกพัน
เออแบ่งกันแบบนั้นแหละ ก็อุ้ยกับเขาพี่ก็ได้ลืดอะไร
มาพี่ในลงน้ำ
ใส่แล้วแหละ
เข้ามา
มามา
นางบิวไปใส่
เอามาพี่
มาเร็วเบี้ยว
ไปซื้อฉันกิน ไปเลยกับน้อง
เออนางบิวยังไปซื้อของ
มันจะแบบคน เอาพูดบ่
กินกินกิน <laughs> เซินแซ่บ
ที่เจ้าบอกกินนะที่เจ้าฮะ
บ่กินก่อนโลดกินมาวัง
แม่เจ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นย่านบ่งามเพิ่นว่า
สวยนี่ <laughs>
บ่วงว่างบ่เนี่ย
แกงน้ำไม่ไหลนี่ใส่
อืม
อันนั้นเนาะใส่เห็ดเนาะ
พอบ่
บ่ทันหิวดอก
ได้เฮ็ดผักเอาไปพ้นครับ
เห็ดตกกระดอเด้อดอกดำๆน้ำอ่ำมานะบอส
สองผ้าพี่น้องเอ้ยทางนั้นผ้าสร้าง เพิ่นก็ยังมุ่งบ่แล้วมื้อนี่สิมุ่งแล้วอยู่บ่เนาะหรือแนวใดเนาะทางนี้นะเนาะ
แล้ว ภายหนึ่งแล้วข้างนี้
สิแล้วแต่ภายหนึ่ง
ทางนี้ก็ยังบ่แล้วดอก
เบิ่งไปก่อนกระเบื้องนำบ่พอดอกเนาะ
ถึงเลย
ได้ระเบิดของเธอ
กระเบื้องนะวะ
ไอ้นะของ
คนมุ้งซ่ามันขาดตาแม็ก
<laughs> กระเบื้องยัง
สร้างกระทางบ่มีเห็ดเอาเอง
แม
เป็นขาตาแมทพี่น้องเอ้ย
่น
มีผู้แนมให้แล้ว
บ่มีผู้แนมให้ว่าซั่น พอตายมากก็เลยมาแนมสนนั่นสนนี่บ่
ตามอง
แน่
เหมือนให้ใคร
<laughs> กินแล้วเด้อบ่ต้องอายเด้อ
ข่อยแห้งแน่บ่ได้หลายข่อย
โอ้ย
แม
วินหัวข่อยได้นั่ง
่น
เรียนกูบอกว่า
<laughs> ขาดแต่นางบิวเนาะเพิ่นยังไปซื้อของ
มันก็โวยไปจับไปโวยว่า
เพิ่นคุยกัน
ว่าแบบนี้ว่า
ใช่ที่เพิ่นว่าอย่างกันหรอกพี่น้องเอ้ย
มีหัวละล่านะแต่มัน
<laughs>
กับผมซื่อเนาะ
ว่าเรื่องมันแหลน
ฮัลโหลเขางัว
ตอนนั่งอยู่ลงไปจับยังได้นะที่ว่าจับก็ได้
เล่ม คอยว่าเนี่ยบอกเล่ม
ก็สร้างเขาเจ้าเว้าโลดบ่ได้เว้าหยังดอกเว้าพื้นงัวพื้นหยังเขาเจ้าค่ะ
เจ้าว่าเห็นภาษาอยู่เจ้า
<laughs> กินโลด เมื่อวานนี่น้องลิงใส่อันสโลมซะบ่
แม่น
โอ้เมื่อวานนี่ใส่สโลมพี่น้องเอ้ย
เป็นเลือดเหนียว
หรือว่าน้ำเกลืออะไรเนาะ
เลือดบ่แรง
เออเลือดเหนียวเลือดบ่แล่นก็แม่นละเพิ่นจ่อยแท้ๆอืม
เมื่อย พอน้องบิวว่าคุ้มให้ว่าใจจะล้มให้มันแน่ใจจะล้มให้มันแน่ว่ะมันเมื่อยได้ห่าว่ะ
อืม ก็เลยใส่น้ำเกลือไปถุงหนึงเมื่อวานนี่พี่น้อง
ซักยาอยู่มันนี่ก็ขาเคอยู่
อืม <laughs> บ่คือนางบิวนางบิวน่ะอ้วน <laughs> เนื้อนางดีว่ะ พวน ผู้ละบ่าวนี่บัดจ้อย
ได้ถุงปลากะโลได้หนูเนี่ยฮะ
อืมก็นั่นแหละยังบ่เห็นเพิ่นนุ่งแต่หึงแหละ
เสือกะไหมถุงกะไหมได้หมดเนี่ย
อืม
ใส่ตะพื้นนี่ผู้ใส่แล้ว
ย่าบ่ใส่ย่าบ่ใส่
สลิปมีได้เอื่อย
<laughs> อืม <laughs>
ตา
สายตา อืม
ตาเหลือมมาก
<laughs>
เจ้าไปเอามาเจ้าจะมากินยังของข่อย
ตาเหลือมมากเลย อืม
แกงไก่ข่อยเอามา
อันนางเต่าน่ะบ่อยู่บ่ นางเต่าบ่อยู่ โอ้ไปตึกสะดุ้ง อืม ไปตึกสะดุ้ง
คนแหละแถวคำที่ดาบนที่เจ้ามากแหละ
ป้าคือไปตึกไกลแท้
ว่าบ้านเนี่ยแนมหาร้านแนมไปแนมมาโอ้ยบ่ได้ดอกตัวว่ากูเป็นวิน
อื
ไปตึกอยู่พุ่นแหละเราหนาอัดพุ่นแหละ
ม โอ้
ถามหานี่จะได้เหมือนเช้าเนี่ย
แถวบ่อนเฮาไปเก็บหอยนี่น้ำบกบ่แล้วบ่
เขาแล้วของเขาบริจาค
บ่ยาย
ฮะ
น้ำบกบ่แล้วแถวบ่อนเฮาเก็บหอยนี่
ยัง ยัง
ด่าคือหลักคือว่า
เฮาเอิ้นตามที่ว่า FC หลายหลายคนเพิ่นก็เอิ้นยายเนาะเฮาก็เลยเอิ้นยายปกติเฮาก็เอิ้นแม่นำก็เอิ้นเนาะพี่น้องก็คือแม่เฮานั่นแหละเฮาก็เอิ้นอยู่
อะไรไปรถ
แต่ว่า FC เพิ่น เอิ้นก็มีแต่ยายเฮาก็เลยว่าเอิ้นตามเพิ่นเอิ้นเนาะ <laughs> เฮาสิ้นปากหั้นนะ
เป็นยัง
<laughs> เอิ้นกับเรียกนั้นเดียวกันเด้อพี่น้อง <laughs> ส่วนมากก็สิชินภาษาบ้านตัวเองนั่นแหละเนาะ
อ่อน
อันนี้เป็นข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงก่อนนี่นะ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
โอ้ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงหาก็กินข้าวบ่มื้อนี่นะ
แม่น
ป้าพี่น้องหาก็กินข้าวเช้า
ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดเวียกผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นผู้นี้เฮ็ดอันนี้ก็เลยบ่ได้กิน
หาก็กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเลยกินก่อนหมู่พี่น้องเอ้ย
สองเทื่อแล้ว
มาตัดหญ้าก็เอาเลย
บ่แล้วก็เพิ่นจะกินท้องเถื่อเพิ่นจอยเพิ่นจะกินให้เพิ่นตุ้ย
<laughs> กินสองเทื่อแล้วเนาะ ผู้เราขนาดเราบ่ได้ค่อยกินข้าวเรายังเนื้อหนังดีเนาะ เฮากินส่ำใดอยากอ้วนก็บ่อ้วน
คันอยากกินสีบายๆแน่ก็แรงก็บ่ได้กิน
<laughs>
แรงก็บ่ได้อยากแต่ก็ยา
โอ้ อย่าอดหลายยาย กินตามสามเวลาแล้วแหละ เช้าเที่ยงแลง อดบ่ดีได้จักหน่อยเป็นโรคกระเพาะ
ตะกี้น้องลิงก็บ่ได้กินคือกันน้องลิงค่ะ
จักหน่อยเป็นโรคกระเพาะคือเห็นบ่
เนี่ยนี่ค่ะน้องลิงก็อดบ่ได้กลางคืนก็ลุกมากิน
<laughs> ก็แม่นแหละสิอดยังอยากก็กินโลด อยากก็กินนั่นแหละไปอดข้าวอดน้ำ หิวข้าวนอนบ่ได้หลับเด้
แหนหมูนะแหนหมูดาว
เป็นตีลูกเราจะหาย
<laughs> ได้จักกันปีแล้วก็ผู้น้อยนะ
นะ หาปีได้นั่นลูกแต่หาปี
4 ปี
4 ปี
นางเดือนจะได้ไหมนะอุ้ย
เออเขานางเดือนไปทางใด
บ่จักปีแล้ว หก อายุนางเดือนน่ะ6
เออ
ปีแล้ว
นางเดือนนะ6 ปี
แต่กินอ่ะ
ซ้ำกับนางแก้มบุ๋ม
อันนี้ห้องแนวกินข้าวก่อนนะครับบริอยู่ข้าวก่อนนะ
<laughs>
อย่ากินเมื่อนั้นก็ใช้เสือแม่ให้กิน
อันนอกนางอันดิกี้นะ
แม่น
เออ
6 ปีปลายสิฮอด7แล้วผู้นั้นกะ
นี่เกิบอยู่แล้ว
พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาภาควรเฮาก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดี
<laughs> กินแล้วก็เฮ็ดเฮือนต่อ
แกงไก่อยู่นะ
เฮ็ดเฮือนต่อเพิ่นว่า ว้าพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนต่อบัดนี้เนาะ เก็บแกงหน่อไม้ไหลแซ่บๆ ถ้าเบิ่งความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ
เองไปถ่ายแล้วด้วยเอง